สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะ มาเลยทีเด็ดครับนะวันนี้มาสายนิดนึงพี่ชายนะครับ รอพระอยู่นะ พระหมดพี่นะครับ รอพระมาส่งเมื่อสักครู่เลยนะครับ ไปเอาที่นะครับไปรษณีย์มานะครับ วันนี้ครับนะผมมีหนุมานลอยองค์นะครับ เป็นพระหนุมานนะครับรวยพันล้านนะครับ เป็นลอยองค์นะครับนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับ วันนี้มีมาแค่10องค์เท่านั้นนะพี่นะ มีมาเพียงแค่10องค์เท่านั้นนะพี่นะ องค์ละ450บาทนะครับ องค์ละ450บาท มีมาแค่10องค์นะ เป็นรายการจองนะครับ เนื้อทองระฆังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกเลยนะครับ ชอบถูกใจนะครับ รายการไหนนะครับ บอกเลยว่านะครับ รีบจับจองกันพี่นะ เป็นรายการจองพี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความนะฮะนิยมนะฮะออกมาพักหนึ่งแล้วพี่นะนะฮะเพิ่งจะได้ยอดมานะครับนี่ฮะ นี่ฮะพุทธาภิเษกนะฮะที่ธรรมอุทยานนะครับ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับ นะฮะ มาฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ มาฮะ รายการแรกเลยครับ มีมาแค่10องค์นะพี่นะเช้านี้นะครับ ได้องค์ละ450บาทนะครับ ไม่อยากเปิดแพงมากพี่นะครับ นี่ฮะพอพระออกโอ้โหนี่ฮะ รายการที่1ครับนี่นะครับหนุมานนะครับนี่ หนุมานโชคหมื่นล้านนะครับ นี่ฮะสร้างโรงครัวนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะมีจีวรหลวงปู่ติดนะฮะ เลขค้นเบอร์235นะครับ235นะองค์ที่1นะพี่นะนี่ฮะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่2ฮะ รายการที่2ครับโอ้รายการที่2เป็นนะแบงค์นะรายการที่2เป็นแบงค์นะดูนะพี่นะพี่ชอบองค์ไหนนะเลขค้นเบอร์226นะครับองค์นี้องค์ที่2นะครับเป็นแบงค์นะ226นะครับราคาเท่ากันนะพี่นะใครไวองค์ไหนใครได้นะ รายการนี้226พี่ชายนะครับรายการที่2ฮะนี่ สวยๆนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่3นะครับ โอ้โห รายการที่3ครับ เนี่ย เลข code number นะครับ อ๋อเป็นลุ้นเหรอพี่อ๋อเป็นลุ้นฐาน นะครับเป็นลุ้นหน้าลุ้นใต้ฐานนะครับ รายการนี้เลข code number 228นะอันนี้นะอุดมวลสารนะ ครับ228นะครับองค์นี้นะครับ รายการที่3นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้อุด รายการนี้เหมือนช่อนะครับนี่โล่ง เลข code number นะครับหมายเลข396นะครับ นะโอ้โหองค์นี้คาบเบ้านะองค์นี้มีคาบเบ้าติดด้วยนะครับ รายการที่4 396นะครับ นี่ฮะรวยล้านล้านนะครับ นี่ฮะ ลายมือปู่ด้วยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่รายการที่5รายการที่5รายการนี้ติดจีวรหลวงปู่ครับเลขค้นเบอร์214ครับ214ครับรายการที่5เลยครับ214เนี่ยสวยๆเลย รายการที่5นะครับ นี่สวยงามครับ รายการที่5นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6ครับ นะครับมีมาแค่10องค์เท่านั้นนะพี่นะ รายการที่6ครับเลข code number นะครับหมายเลข49ครับนี่อุดมวลสารนะองค์นี้ นะฮะ หมายเลข code number นะครับหมายเลข6นะฮะอันดับไอ้49นะครับองค์ที่6นะฮะ นะฮะ อุดมวลสารนะองค์นี้นะ องค์ที่6นะครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับ โอ้โห องค์ที่7ครับรายการที่อุดมวลสารเหมือนกันครับพี่นะ อันนี้เหมือนแช่น้ำมันด้วยนะ เลขค้นเบอร์นะครับ182ครับ182ครับรายการที่7นะครับ182นะครับ นะฮะรายการที่7นะครับ182นะครับ สวยๆนะองค์นี้ก็สวยนะ รายการถัดไปครับรายการที่8ครับ รุ่นนี้มาแพงมากพี่นะครับไม่ได้จองไว้เลย รายการที่8อุดมวลสารครับเลข code number นะครับหมายเลข244 254 244พี่เนี่ย254 244นะครับ นี่ฮะ รายการที่8นะครับองค์นี้นะฮะ สวยๆนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการถัดไปครับเป็นรายการที่9 รายการที่ 9 เลข code number หมายเลขนะฮะ 371 ฮะ 371 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ นะฮะ 371 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ สวยมากนะครับนะ ต่อมาครับ รายการสุดท้ายครับ รายการที่ 10 ฮะ รายการสุดท้ายรายการที่ 10 ครับ รายการนี้มาเป็นแช่น้ำมนต์เลยหรือเปล่านะฮะ เลข code number นะครับ 1148 หรือเปล่าพี่นะครับ 148 158 นี้แช่น้ำมนต์ด้วยนี่ นะครับ รายการนี้เหมือนเดิมครับนะ รายการที่ 10 นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีอยู่ที่ 10 รายการนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ นะ สำหรับวันนี้นะฮะ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ